สวัสดีค่ะเด็กๆคะหลังจากที่ทำกิจกรรมศิลปะกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะก็มาพบกับครูเปรี้ยวเหมือนเดิมนะคะ ในช่วงแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะ เตรียมใบงานของตัวเองให้ครบทั้ง 3 วิชานะคะ แล้วเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันทีละ 1 วิชานะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มที่วิชาแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ เด็กๆมาเปิดถึงหน้านี้กันนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ ด้านซ้ายมือของเด็กๆนะคะ จะเป็นรูปภาพนะคะ ส่วนด้านขวามือค่ะ ก็จะเป็นคำให้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้ดินสอค่ะ ใช้ดินสอนะคะ โยงเส้นค่ะ โยงเส้นนะคะ รูปภาพไปหาคำของเขาเองนะคะ อย่างเช่น ภาพแรกค่ะ เด็กๆลองดูนะคะ ภาพแรกเป็นรูปภาพอะไรคะ เป็นรูปภาพช้างค่ะ แต่ว่าเขาไม่บอกว่าช้างนะคะ เด็กๆลองดูเส้นสีดำค่ะ เขาชี้ไปที่ไหนเอ่ย ไอ้ตรงสีขาวๆของเขานะคะ เขาชี้ไปที่งาของช้างนั่นเองนะคะ เอ๊ะ คำว่างาอยู่ไหนคะ นี่หรือเปล่าคะ อันนี้ไหมคะ นี้นะคะ คำว่างานะคะ งออางานั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นค่ะ โยงไปหาง นี่เลยค่ะ นะคะ ส่วนคำต่อไปคำอื่นๆนะคะ เด็กๆก็ลองทำดูนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆอย่าลืมนะคะ เขียนชื่อของตัวเองแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันที่วิชาที่2กันเลยนะคะ นั่นก็คือวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะเรามาทำกันถึงหน้านี้แล้วนะคะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นมีคำศัพท์แล้วก็มีรูปภาพค่ะ แต่ว่าคำศัพท์ของครูเปรี้ยววันนี้นะคะ จะเป็นสีนะคะ สีต่างๆเลยนะคะ อย่างเช่นอันแรกเลยนะคะ คำว่า white white แปลว่าสีอะไรคะ สีขาวนั่นเองนะคะ ก็ นำรูปภาพนะคะ ใช้สีขาวระบายนะคะ และข้ออื่นๆนะคะ เด็กๆก็เขียนตามเส้นประเสร็จแล้ว เด็กๆก็ลองอ่านดูนะคะ ถ้าคนไหนที่อ่านไม่ได้ก็ให้คุณพ่อหรือคุณแม่ช่วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ข้างล่างนี้คำอันนี้อ่านว่า name name แปลว่าชื่อนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะวิชาสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆคะวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะวันนี้เราทำกันถึงหน้านี้แล้วนะคะนี่เลย นี่ค่ะมันจะมีตัวเลขอยู่ใช่ไหมคะแต่ก็มีช่องที่ยังไม่มีตัวเลขนะคะอย่างเช่นดูเด็กลองดูนะคะ สี่เหลี่ยมช่องแรกหรือสี่เหลี่ยมแรกนะคะมันจะมีอยู่ด้วยกัน3ช่องนะคะซึ่ง ช่องข้างล่างเนี่ยมันจะมีแค่ช่องเดียวรวมกันนะคะก็คืออันนี้จะเป็นผลรวมนะคะอย่างเช่น5บวกอะไรได้10นะคะ ครูเปรี้ยวก็เขียนให้ดูนะคะ5บวกอะไรได้10คะ5ก็บวกอีกเท่าไหร่คะ นี่เลยค่ะ5บวก5ก็ได้10นะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะช่องข้างล่างนะคะมันจะเป็นเลข10หมดเลยนะคะเขาบอกว่าอันนี้นะคะเขาบอกว่าเติมตัวเลขผลบวกรวมกันที่ได้10นะคะอย่างอันนี้5บวกอีก5ก็ได้10นะคะต่อไปค่ะ3บวกอะไรคะถึงได้10ค่ะเด็กๆลองทำดูนะคะ3บวก7นั่นเองนะคะ3บวก7ก็ได้10นะคะข้ออื่นๆเด็กๆลองคิดดูนะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะข้างล่างนี้ให้เขียนชื่อแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมแบบฝึกหัดของครูเปรี้ยวก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะทบทวนใบงานทุกใบงานเลยและอย่าลืมทำใบงานศิลปะด้วยนะคะบางคนเนี่ยไม่ยอมเขียนชื่อก็เลยไม่รู้เด็กๆต้องจำไว้นะคะว่าต้องเขียนชื่อด้วยนะคะเพื่อเรามาส่งที่โรงเรียนนะคะคุณครูหวานกับคุณครูเปรี้ยวเนี่ยจะได้ให้คะแนนด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้ครูเปรี้ยวต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วพบเจอกันใหม่ค่ะ